กูกลับมาแล้วไอ้เหี้ย พ่องตาย ตะคิวแดกนิ้วตอนนี้ไอ้เหี้ย แต่หนูอร่อยกว่าราดหน้าอีกนะลองชิมลองชิมไหมคะ หนูอยากโดนยำหนูอยากโดนยำ
สวัสดีครับผมมาแล้วครับสุคตินะเงียบเหงาไปนานนะครับเนื่องจากต้องบอกนิดนึงว่าผมเกริ่นก่อนคือเฮียเนี่ยไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับเพราะว่าเขาเปิดร้านใหม่อยู่คนเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้จะเยอะเลยนักหนาสาขาแรกก็ปิดไปแล้วสาขาแรกก็ปิดไปแล้วทีนึงนะ
ไอ้สัส
สาขานี้ก็ผมก็คิดว่าคงอีกไม่นานแหละเห็นไอ้ตัวใหม่ที่เขาออกมายัง
เห็นแล้ว
บะหมี่เห็นป่ะปกติอะบะหมี่เขาจะเป็นบะหมี่จากที่สีเหลืองที่เขารองไว้อะจนแม่งกลายเป็นสีดำอะที่จริงเขาตั้งทำตั้งชื่อให้หรูเฉยๆว่าเป็นบะหมี่ชาโคแต่ที่จริงอะชื่อบะหมี่เน่าบะหมี่บะหมี่เน่า เออ
บางคนไปซื้อมาก็เอามาล้าง
เอาเจ๊เอาเจ๊เอาเจ๊โอ้ย
มึงไม่เผาร้านกูเลยนะไอ้เหี้ย
อ้าวบินมาถึงแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
คือไม่หรอกที่เข้ามาไม่ใช่เพราะอะไรกูทนต่อไปไม่ได้แล้วมึงจะทำร้ายร้านกู
เมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะเผาร้านกูสักทีมันจะพูดอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ที่กลับมาได้แล้วเฮียมีเวลาเพราะว่า สาขาสองสาขาสองสาขาสอง
เสาโคสง
สาขาสองใกล้จะเป็นเหมือนสาขาแล้วเออใช่ไหมตอนร้านใหม่เป็นไงมาเปิดมาอยู่แถวไหนเฮีย
อยู่สี่แยกข่วงสิงหาไม่ยากหรอก search Google เลยบะหมี่ไม่ใช่บะหมี่เน่าไอ้สัตว์บะหมี่ charcoal นำเข้าจากญี่ปุ่นแก้ตัวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็เชื่อเน่าจังไอ้สัตว์
ตอนที่ผมแบ่งเกมเล่นกับทีมงานเนี่ยตั้งสองสามเทปที่มีการแบบมีบทลงโทษเนี่ยสิ่งที่เฮียจะต้องโดนลงโทษอ่ะคืออะไรเฮียให้กำลังใจลูกทีมเฮียหน่อย
กำลังใจกูให้มึงเต็มที่เลย
โอ้ยขอบคุณครับเฮียไม่ต้องห่วงเลยเฮียได้ใส่เกงในวิ่งเฮียได้ใส่เกงในวิ่งแล้ว
วันนี้ผมให้เฮียคิดบทลงโทษแพ้ทำอะไร
ใส่เกงในตัวเดียววิ่งรอบ
พูดดีๆนะ
เชียงใหม่
วิ่งวิ่งรอบหมู่บ้าน
พูดดีๆนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่พี่ทำอะไร
ทำไมกูต้องแพ้ทุกทีวะจำไว้พีทเทปหน้ากูได้แพ้มึงละไอ้เหี้ย มึงมึงเซ็ตป่ะตอนที่เล่นเกมอะแล้วทำไมกูต้องแพ้แล้วทำไมกูต้องแพ้
คือเฮียจะต้องโดนบทลงโทษคือหนึ่งเฮียจะต้องแก้ผ้า
ว่าอะไรกูกูต้องแก้ผ้านะ
แก้ผ้าอ้าว
ใส่เกงในตัวเดียววิ่งรอบ
พูดดีๆนะ
เชียงใหม่
สองเป็นเบ๊รับใช้ผมหนึ่งวันผมจะไม่ทำร้ายเฮียขนาดนั้น
อ่า
คือจะให้แก้ผ้าเฮียเดี๋ยวคนดูจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมแบบใจร้ายกับเฮียจัง
อืม
ผมจะไม่ใจร้ายกับเฮียผมจะมีเสื้อผ้าเฮียใส่ผมขอใช้เฮียไปซื้อของให้ผมแค่รอบเดียวตามเมนูที่ผมอยากให้เฮียไปซื้อแค่นั้น
โอเค
อ่ะขอดูเสื้อผ้าหน่อย อ่าลองเสื้อผ้าใหม่อ่ะเฮียลองเอาลองเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ดู เห็นไหมโหชุดแดงนี่เหมือนลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลชุดลิเวอร์พูล
ซันตาคลอสปะเนี่ย
ชายซันตาคลอสที่ลองดู
ซันตาคลอสป้อมีกระโปรงด้วยซันตาคลอสป้อมีกระโปรงด้วย
ไอ้เจน
ไม่ได้กูใส่กระโปรงไม่ได้
ใส่ไม่ได้หรือจะไม่ใส่ให้เลือกอ่ะ
เธอใส่เธอใส่เธอใส่
ผมไม่ได้ทำร้ายเขานะผมมีเสื้อผ้าให้เขาใส่
เอาคลุมหัวได้ไหม
การที่ผมจะถ่ายเทปนี้ผมบอกเลยว่าผมจะให้เฮียใส่ชุดนี้นะครับไปซื้อของตามเมนูที่ผม list ไว้ตรงนี้และเดี๋ยวผมจะเอากล้องแอบถ่าย reaction ของคนที่มองเฮีย
ไม่มึงไม่
โดยที่ก็ผมผมจะอยู่กับกล้องตลอดเออผมบอกเฮียผมจะสั่งเฮียพูดอะไรสมมติว่าผมให้เฮียไปซื้อลูกชิ้นเฮียอาจจะสั่งลูกชิ้นสองไม้เหมือนที่ผมซื้อใช่ไหมถ้าเขาพูดอะไรมาผมอาจจะพูดเฮียไม่มีสิทธิ์พูดเป็นคำพูดของตัวเฮียเองเลย
พี่ว่าเมียกูจะขำไหมเนี่ยไอ้เฮียมันมันจะมันจะเลิกเลยเนี่ยไอ้เฮีย มันมันทำได้ผัวใหม่แน่เลยไอ้เฮียมันเจอกูเป็นคนอย่างงี้
อ่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
กูขอเกมหน้ากูขอชนะใครอยากให้กูทำอะไรที่พีทอยากเกมอะไรแนะนำเสนอมาที่กูจะได้เปรียบมันบ้างไอ้เหี้ย
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มากูไม่เคยชนะแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาเฮียเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียทรง
ไม่เสียอยู่แล้วเดี๋ยว
มันมันมันบึ้งขึ้นมา
เข้ามานะครับเสื้อผ้าเสื้อผ้าสตรีทั้งหลายแหละเข้ามาเลยครับไอ้เหี้ย
สปอนเซอร์เข้ามาได้ตอนนี้สุคติขาดแคลนสปอนเซอร์มากเลยครับผม จนเฮียนั่งคิดว่าท้อชิบหายเลยขายบะหมี่เหมือนเดิมดีกว่า
มันจะไม่จบอีกวะเนี่ยวะเนี่ย อะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ย
แล้วพูดไม่ได้ยินใช่ไหมฟังได้เดียวใช่ไหม
อุ้ย
อะไรวะ
เออขำไม่ออกขำไม่ออก
เฮียได้ยินเสียงผมจากไมค์นี้ไหม
ได้ยิน
ผมได้ยินเสียงเฮียหมดเฮียลองพูดดังๆ
ดัง
ไม่ไม่ไปผมไม่ได้ยินผมเฮียวะเฮียได้ยินผมว่า
ๆตอนนี้ได้ยินได้ยินได้ยิน
มันได้ยินเพราะผมพูดตรงนี้ไม่ได้ยิน
ไอ้เฮียไม่ได้ยินไงห่างคืบเดียวไอ้คุย
โอ้โหตูดแดงด้วย
แฉะหมดแล้วไปเลยนะ
ไอ้เหี้ยไม่เล่นเหลืองสัตว์ขี้แตกแล้ว
เจ๊ถ่ายเรียนไม่ขำมาโป้ เป็ด รถมา โอ้ยมันจะมัน มันจะเปิดตำเพี้ยอะไร
มาฮะเดี๋ยวเราจะให้เฮียฮงลงไปซื้อของตามที่ผมอยากกินอ่ะห้าร้อยพอแล้ว เปลืองอย่าใช้ตังค์เยอะ
ดีแล้วจะหมดไปไว้กูจะกลับบ้านนะสัตว์
เฮ้ยน้ำดีกว่าไหมน้ำเราต้องชง
เฮ้ยชามะนาว
เฮ้ยลูกชิ้นร้านป้านี่ไง
โอ้ลูกชิ้นมันปิ้งนานปิ้งนานไอ้เหี้ย
เฮียไปแล้วครับร้านลูกชิ้นก่อนเฮียข้ามถนนไปเลยเฮีย
รถมันเยอะไอ้เหี้ยข้ามเลยยังไง
ปิดปิดกระโปรงเลยกระโปรงเปิดเห็นเกมบ็อกเซอร์ ไปไปเฮียไปผมเอาลูกชิ้นเอ็นหมูกับไส้กรอกแดงสองไม้ฮะ
ไส้กรอกแดงสองไม้ลูกชิ้นหมูสองไม้ ไม่เอาน้ำจิ้มครับรีบย่างย่างครับรีบย่างครับ
พอเขาหยิบตรงเตาเสร็จใช่ไหมที่เขากำลังจะหยิบใส่อ่ะเฮียบอกว่าทั้งหมดจงสุกไอ้ลูกชิ้นน้อย
ทั้งหมดจงสุกไอ้ลูกชิ้นน้อย
หมุนตัวแล้วเสกด้วยเฮีย
หมุนตัวเสกครับพ่อมึงเหรอหมุนตัวเสก เพียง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 
เฮียเฮียเฮียเดินไปร้านน้ำหน่อยร้านน้ำชาน้ำเย็นหน่อยครับ
ขอชาดำเย็นหน่อยครับ ยังไม่ต้องขำครับ
ไม่ต้องเข้าแม่แม่ค้าเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยนะครับ แม่ค้าไม่เหนื่อยผมเหนื่อยครับผมเหนื่อยครับ
ขอเพิ่มลูกชิ้นเนื้ออีกสองไม้ครับ
อ่ะมึงไม่สั่งไปทีแรกวะไอ้เหี้ยขอเพิ่มลูกชิ้นเนื้ออีกสองไม้ครับโอ้ไอ้เหี้ย
เฮียลองถามป้าขายลูกชิ้นหน่อยว่าวันนี้หนูสวยไหมครับ
วันนี้หนูสวยไหมครับ ครับขอบคุณครับ
สวยมาก
ให้เขาข้ามมาซื้อไข่เต่าหน่อยพี่พี
เฮียเดินเดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามร้านไข่เต่าอ่ะ
รถเข็นน่ะเหรอ
เฮียแบบวิ่งข้ามถนนเหมือนแบบแฟนซีแฟนซีนิดนึงกระโดดเหมือนนางฟ้าดิ้งดิ้งดูรถด้วยนะกระโดดกระโดดรถชนไม่เอานะ
จอด
เฮียเฮียเดินไปซื้อชานมหน่อยละข้างบนสีเหลืองๆ
กินชายังเนี่ยเหรอ สวัสดีค่ะหนูสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ มีชานมอะไรกินบ้างครับ
ชานมไต้หวันชาไทยชาเขียว
เอาชาไทยครับ
ชาไทยนะคะไข่ไหม
อะไรก็ได้ให้มันเสร็จไวๆเลยครับ
ตอนที่เขารับรับของเสร็จหมุนตัวทีนึงแล้วขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่จะมีสี่ทำไมอะครับ
ชอบเลขสี่
ชอบเลขสี่ก็สี่บาทไปเลยไม่ดีเหรอไม่ต้องทอนแล้วครับจะได้หมดไวๆ
หมุนตัวอะไรทุกอย่างนะก่อนรับแล้วเต้นวอลเล่หน่อยเฮียเต้นวอลเล่หน่อย เฮียเฮียของตกข้างหน้าก้มเก็บนี่
เก็บไปได้ ขอบคุณครับ
เร็วกลับไปมีคนมองมีคนมองข้างหน้าเนี่ย
ขึ้นไปก่อนวางแก้วก่อนวาง
ขึ้นไป วางแก้ว
เอาคืนไปก่อนแล้วไงต่อ
ส่งส่งใหม่ส่งใหม่แต่แล้วหมุนรับนะว้าว้า
เอาส่งมาใหม่ เว้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้สัส เอาละครับกูขึ้นรถได้ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่
มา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  ร้อนไหม
ร้อนมาก
อายไหม
อายมาก
เฮียกินน้ำดิอ่ะ
ไม่อยากกินเบียร์
อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อของอีกตรงนู้น ไปเลยเฮียร้านยำ มองทุกคนเลยเฮียมองทุกคนเลยดูดิป้ามองมึงไม่ไป
ทำไมแต่งตัวสวยอย่างเงี้ยคะ
มะเขือเทศไหมคะราชินี
จะมาซื้อของให้คุณชายครับ
อ๋อ
ค่ะไม่เอาครับ
ค่ะโอ้ไม่เอาครับไอ้เหี้ย
ลืมตัวไปลืมตัว
ลืมตัวครับ
ลืมตัวค่ะ
ค่ะโอ้
เอาร้านยำก่อนอ่ะร้านยำก่อน
อย่าอย่าหมุนเล่นอย่าหมุนเป็ดหมุนด้วยนะหมุนหมุน
หมุนหมุนก่อนสั่ง
ฉันอยากกินยำวุ้นเส้นจังเลยค่ะ เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้า
นี่ครับหกสิบจ่าย
ขอบคุณค่ะ
ครับไก่ทอดครึ่งไม้ครับครึ่งไม้ค่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งไม้ก็สิบบาทไม้นึงก็สิบบาทค่ะ
ได้ค่ะเอาให้มันจบๆอะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาครึ่งไม้สิบบาทค่ะ
ราชินีสักกล่องไหมคะ
ถ้าเต้นให้ดูจะให้กล่องหนึ่งค่ะ อ่าเต้นกับป้าด้วยเอามาเต้นกับป้าด้วยมาเอากี่กล่องดี มา
เอากี่กล่องดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สามกล่องเนาะ
เอา เอาครับ
โอเคเอาสิ่งนี้ด้วยไหมเจ๊
อะไรก็ได้แต่ตังค์หมดไวๆครับ
สี่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเดินเดินเดินไปมาแขนขึ้นแล้วลงพับแขนมืออะไรพอแล้ว กูอายเขา
ไม่ต้องอายอายทำไม
หนูกับพี่ใครสวยกว่าคะ
อุ้ยต้องพี่แล้วแหละ
จริง
แต่งเนื่องในโอกาสอะไรอะคะ
ใส่ในอวกาศอะไรพอดีเพิ่งตื่นนอนมาชุดนอนนะคะ
เอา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 ตื่นมาก็ชุดนี้เลย
ใช่ถ้าพี่ใส่อย่างนี้ทุกวันจะได้มงกุฎไหมได้มงไหม
ได้ได้มงลง
ได้ มงลงเลยใช่ไหมโอ้ย จะ เห็นเจ้าหญิงไหมคะเห็นเจ้าหญิงไหมคะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วแป๊บนึงรีบไปไหนอะ
อ่ะ
พูดดังๆหน่อยเฮียหนูอยากโดนยำหนูอยากโดนยำแล้วก็แบบใส่ใส่มือ
หนูอยากโดนยำหนูอยากโดนยำ มะนาวร้านพี่กับหนูว่าใครสวยกว่ากันคะใครใครใครเปรี้ยวกว่ากันคะ
สิคะ
หนูเหรอ
น้ำไม่อาบสองวันแล้วค่ะไม่แน่ใจว่าเปรี้ยวหรือเปล่า
<laughs> โอเคครับขอบคุณค่ะไปแล้ว บ๊ายบายค่ะเอ้ย เหี้ย โอ้ แม่งอย่าให้แม่กูมาเห็นนะเหี้ย เปิดสิเหี้ย
เออ
โอเคครับสวัสดีครับฝากช่องสุยแล้วนะครับ ยังอีกเหรอ
มีตลาดสดเฮีย
นี่ตลาดสด
หา
โอ้โหตอนเย็นคนบึ้ม เดี๋ยวเฮียเดินผ่านตรงนี้ก่อนเลยพี่ที่ทำร้านทำเสริมสวยแล้วก็ไปร้าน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 หน้าไป
ไอ้มอไซค์มอไซค์มอไซค์ ไปด่วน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 มอไซค์ว่างมอไซค์ว่าง
ไปเฮีย
แม่หนูสวยไหมคะแม่ จ้าหนูขอมงได้ไหมคะ
เต้นให้ดูได้เต้นด้วย
เต้นทำเฮียเต้นทำเฮียอะไร เส้นเส้นใหญ่ราดหน้าค่ะ ใส่ถุงกับวังค่ะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ เสด็จพี่กินอะไรเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะ
ครับ <laughs> ไปไหนมาครับเนี่ย แต่ว่าหนูว่าอร่อยกว่าร้านหน้าอีกนะ
แต่หนูอร่อยกว่าราดหน้าอีกนะ ลองชิมลองชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไปละค่ะ กลับแล้ว
อ่าวันนี้ได้ของมาเยอะเลยเว้ยพวกเรามีของกินแบบตอนเย็นเยอะมาก สุดยอดขอบคุณเฮียยังที่เฮียอุตส่าห์ไปซื้อให้เรา
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
กลัวญาติ
แต่ถามความรู้สึกเฮียนิดนึงว่าเฮียอยู่ตรงนั้นเฮียรู้สึกยังไงเขินอะไรอย่างนั้นไหม
เขินชิบหายอายชิบหาย
จริงจริงอะ
กูกลัวญาติพี่น้องกูไม่เห็นชิบหายเลยเฮีย
ใช่ ป้าอะไรแกที่ผมแอบดูอยู่อะป้าเขาก็เต้นกับเฮียอยู่นะเขาว่าน่ารักอยู่นะเฮีย
เออ
เออแล้วอย่างพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายคนนี้ผมกลัวว่าเขาจะต่อยเฮียมากเลยแต่เขาว่าน่ารักใช่ไหม
ดีที่เขา น่ารักมาก
เขาชมว่าเฮียสวยไหม
ชม
ชมด้วยเฮีย
แต่ไม่ชิมแต่ไม่ชิมเขาบอกเขาไม่ชิม
ชมชมแต่ไม่ชิมวันนี้ก็ถือว่าเราไม่มีอะไรติดกันนะ
หายกันแล้ว
เราหายกันถือว่าอยากให้เฮียทำอะไรผมเวลาถ้าเฮียเขาชนะบอกมาถ้าไม่เกินไปนะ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 หรือว่า
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เกินไปเหรอ
ฝากไว้แล้วกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์อะไรดีๆแนะนำมากันในคอมเมนต์นะครับผมฝากติดตามสุคติด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็จะกลับมาทำปกติแล้วเพราะว่าเดินทางได้นะครับเออหายไปพักหนึ่งขออภัยด้วยนะครับฝากด้วยตอนนี้เฮียหายเรียบร้อยแล้ว
กูไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ได้เป็น
กูเปิดร้านติดทำงานร้านอยู่
อ๋อก็ฝากร้านใหม่เฮียด้วยเข้าไปอุดหนุนด้วยนะครับบะหมี่ชาโคนะครับชื่อบะหมี่บะหมี่อะไรนะบะหมี่ที่
ครับ ที่เท่าพ่อมึง
ที่เท่าพ่อมึงเออ
ครับ
ขอบคุณทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยครับ
เฉาก๊วยกับหนูเด็ดกว่ากัน โอ้ไอ้เหี้ยกูอายหลานนะเนี่ยไอ้เหี้ย อย่ามองลูก
ก็ไม่ตามหาชิซุกะหน่อยเร็ว
พี่เจมองอะไรลูก
พีเจไม่ได้มองครับพีเจอยากแต่งมาก
กูกลับมาแล้วไอ้ พ่อมึงตาย เอาไอ้เหี้ย กูกลับมาแล้วไอ้
เบาๆข้างบ้านด่า
ก็มึงบอกให้กูพูดอย่างเงี้ย กูกลับมาแล้วไอ้
เสียงดัง
เสียงดังเหี้ยอะไรข้างล่างไม่มีใครอยู่ ไม่มี มองป้อมึงเหรอ นะขอโทษครับ ครับ